สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องเนาะครับส้มทงหน้าครับผมทงหน้าครับช่วงนี้ก็จะเป็น ตอเฟี้ยงครับพี่น้องเนาะตอเฟี้ยงแล้วก็ มีพวกปูหน้าหรือว่าผัก แก่นขมหรือว่าสะเดาดินนี่ครับพี่น้องเนาะมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ให้ข้อมูลมาสะเดาดินครับพี่น้องครับผมแก่นขมครับ ภาพพี่น้อง เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศได้ครับผมครับ ชมบรรยากาศทงหน้า น้ำเชี่ยนี่แหละครับผมครับคลิปนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอย เลขเซียนหลักร้อยนครพนมครับผมอาจารย์นครพนมครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่นำเสนอมาครับผมครับตั้งแต่งวดวันที่ สามสิบธันวาคมครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาคมครับมีเลขที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งนะครับผมครับที่เดินดีต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเลขหลักสิบล่างครับผมเลขหลักสิบล่าง ครับผมเซียนหลักร้อยนครพนมครับผมหลักร้อยเพิ่นก็งวดวันที่สามสิบมาเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นนี่หาครับผมเลขออกหาซีซีแปดเก้า แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือหลักสิบล่างครับผมครับที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ครับผมเพิ่นว่า หลักสิบล่างเพิ่นเดินดีได้อครับผมแต่ว่าจะมีเลขอยู่หาตัวครับพี่น้องเนาะเลขอยู่หาตัวครับผม ครับ ที่ อาจารย์ห่างหายไปหลายงวดครับผมหลายงวดเติบแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมกับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับพี่น้องครับผมหลักสิบล่างเพิ่น มีอยู่หาตัวแต่ว่าอยู่ในหัน ติดแปดได้ครับผมแปดมาครับพี่น้องเนาะครับติดแปดแล้วก็ เลขออกแปดเก้าครับพี่น้อง หลักสิบล่างเข้าแปดแล้วก็ งวดล่าสุดสิบเจ็ดมกราคมเมื่อกี้ครับพี่น้องสิบเจ็ดมกราคม ครับ หลักสิบล่างเพิ่นมีหกครับพี่น้องซึ่งเป็นตัวเด่นพร้อม ครับ หกเลขออกหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะนี่ก็เขาคือกัน ครับก็เลยมานำเสนอสู่พี่น้องซี่เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ อันนี้มาถ่ายบรรยากาศทงหน้าแล้วก็มี หาควายพร้อมครับพี่น้องเนาะครับผมให้เบิ่งประกอบไปนำครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขอาจารย์เซียนหลักร้อยนครพนมครับผม คนละอาจารย์กับอาจารย์นครพนมเด้อครับผมนี่เป็น เพิ่นเป็นเซียนหลักร้อยครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นก็ มา ปีกายเลยนะครับผมครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วก็เว้นเว้นไปครับพี่น้องเนาะแล้วก็กลับมางวดวันที่สามสิบนี่ก็ หลักสิบล่างครับผมน่าสนใจครับพี่น้องก็มาเชียร์กันเลย มานำเสนอในจุดนี้แหละครับพี่น้องเนาะหลักสิบล่างของเพิ่นนี่ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ้งครับพี่น้อง หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนหลักร้อยนครพนมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขหลักสิบล่างกับอาจารย์กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งข้อมูลสถิติกับอาจารย์กันเลยครับพี่น้องเนาะเลขของอาจารย์ครับผม ไล่มาตั้งแต่ที่เพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นละครับผมครับ อาจารย์ห่างหายไปก็กลับมางวดวันที่สามสิบธันวาคมครับผม ครับเพิ่นว่าหลักหน่วยบนถ้าเป็นสี่ครับพี่น้องเนาะก็เป็นถ้าสี่มาสิเป็นหลักหน่วยครับผมครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ว่าเขาครับผมเลขออกเบิ้ลสี่สี่ครับหลักร้อยเขาที่หาได้ครับผมงวดนั้นออกห้าสี่สี่ ครับเลขล่างออกแปดเก้าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่ล่างให้ครับผมเพิ่นให้หลักสิบล่างมาเพิ่นว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะคลิปนี้เพิ่นให้สัมภาษณ์ครับผมวันที่สิบธันวาคมอ่าวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบหกนี่ อาจารย์ให้สัมภาษณ์ ครับ เนี่ยครับพี่น้องเลขออกแปดเก้าครับผมก็เลย จุดนี้น่าสนใจครับพี่น้องเนาะหลักสิบล่างของเพิ่น อันนี้ไล่ย้อนไปให้เด้อครับผมให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน งวดล่าสุดครับผมบัดนี้อาจารย์ให้มาแล้วครับผม งวดล่าสุดอาจารย์ให้มากับเขานี่ครับผมจุดนี้ หลักสิบล่างครับผม เป็นเลขหาตัวครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ สาม หก เก้า สองเพิ่นเน้นไว้ที่ ศูนย์ สาม หกครับผมเข้าที่หกเลขออกหกหนึ่งล่าง ครับหลักสิบบนเข้าครับพี่น้องเนาะเข้าที่เจ็ดครับผม แต่ว่าที่เห็นเดินต่อเนื่องนี่สิครับพี่น้องนี่นี่ หลักสิบล่างครับ งวดแรกมาเพิ่นให้แปดครับผมเลขออกแปดเก้า ครับงวดว่างหันครับผมสิบเจ็ดมกราคมเพิ่นให้ มีหกครับพี่น้องเนาะหกหลักสิบเลขออกหกหนึ่ง เอา หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังกันครับผมเป็นแนวทางเบิ่งครับหลักสิบล่างอาจารย์นครพนม ครับ เอาอะไรเรียกมาตั้งแต่เลขบนก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เด่นบนหกกับหนึ่งครับผม เป็นสิบหน่วยครับผมหกกับหนึ่ง สองตัวบน หนึ่ง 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 แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หกและหก แปดครับผมครับ หลักร้อยมีสี่ หก เจ็ดครับ หลักร้อยว่างหันเพิ่นบ่เข้าครับพี่น้องเนาะไปเข้างวดวันที่สามสิบ ครับเพิ่นให้หางวดว่างหันสองห้าสามไม่มาครับผม งวดนี้ก็ลองเบิ่งได้อครับพี่น้องสี่ หก เจ็ดครับผมหลักร้อยเพิ่น สามตัวบน หก เก้า หก ครับผม สี่ เก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดและแปด หก แปดครับผม ครับชุดสามตัวเพิ่นเน้นมีหก เก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่งและ แปด หก แปดครับผม เอามาตรงนี้ครับพี่น้องเนาะจุดนี้สำคัญหลักสิบล่างครับผม งวดว่างหันเข้าที่หก งวดนี้มี หนึ่งสองสี่ห้าแปด หนึ่งสองสี่ห้าแปด เน้นไปที่สองและแปดครับผมหลักสิบล่าง ครับตัวบ่เน้นก็จะเผลอได้ครับผมครับลองเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะเผื่อมีเลขบ่หนาลงทุนกับมาตัดเอาครับผมครับหนึ่งสองสี่ห้าแปดครับผมหลักสิบล่าง ครับเพิ่นจับคู่ล่างให้ครับผมงวดนี้มี แปดหนึ่งแปดสามแปดแปดแปดห้า สองหนึ่งสองหก สองสี่สองเจ็ด สองแปดสองสามแล้วก็สองเก้า เน้นไปที่แปดแปดกับสองแปดครับผม ครับเลขล่าง ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะข้อมูลหลักสิบล่างครับผมครับน่าสนใจเดินดีมากสองงวดแล้วครับผมตั้งแต่เพิ่นมาลงช่องครับผมก่อนหน้านี้เพิ่นห่างหายไปเพิ่นก็ว่าเดินดีได้อครับผมหลักสิบล่างนี่ ครับงวดนี้ได้ หนึ่งสองสี่ห้าแปดครับผมหนึ่งสองสี่ห้าแปด พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นแนวทางเบิ้งเลขหลักสิบล่างครับ เอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับผมชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ หลักสิบล่างหนึ่งสองสี่ห้าแปดครับผมพิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิ้งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับมีหลักหน่วยแม่นๆลองมาจับใส่กับเลขหลักสิบล่างเพิ่นเด้อครับผม ถ้ามีหลักหน่วยล่างแม่นๆครับพี่น้องเนาะ มาประกบกับหลักสิบล่างเพิ่นครับผมหนึ่งสองสี่ห้าแปดนี่แหละครับผม ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผมแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังจะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปครับผมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ